คืนนั้นเราต้องลงไปเอาของในห้องใต้ดินที่บ้านเก่า มันมืดสนิทจนหายใจลำบาก ไฟฉายส่องไปรอบๆ เห็นแต่ฝุ่นหนาเตอะกับข้าวของรกรุงรัง ความเงียบที่นั่นมันประหลาด เงียบจนเหมือนไม่มีอากาศ เงียบแบบไม่มีเสียงหนู เสียงแมลงสาบ หรือแม้แต่เสียงลมหายใจของเราเองที่ควรจะก้องสะท้อน ทันใดนั้น ความรู้สึกเย็นเยือกก็แล่นไปตามสันหลัง ทั้งที่อากาศในห้องก็อับชื้นปกติ แล้วจู่ๆ เสียงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังขึ้นที่ข้างหู มันไม่ใช่ภาษาคน แต่มันคล้ายเสียงครวญครางยาวๆ ที่แผ่วลงไปเรื่อยๆ จนหายไป ขนลุกซู่ เรากรีดร้องไม่ได้เลย ตัวแข็งทื่อ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเสียง คือความเงียบที่ตามมาหลังเสียงนั้น เหมือนมันกำลังจ้องเราอยู่ เรารีบคว้าของแล้ววิ่งขึ้นบันไดมาไม่คิดชีวิต ไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย ห้องใต้ดินนั้นเราไม่เคยลงไปอีกเลย เสียงกระซิบนั้นและความเงียบชวนขนหัวลุกยังคงหลอนอยู่ในหัวเราจนถึงทุกวันนี้ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง